พี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังเฮาเนาะครับ สำหรับผู้ใดที่มีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังที่เป็น ดินร่วนปนทรายเนาะครับดินร่วนปนทรายหรือว่าเป็นดินร่วนนะครับแบบนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ หรือว่าเป็นดินทรายดินร่วนปนทรายได้เนาะครับ ให้ลองพันธุ์นี่ลงเบิ่งนะครับนี่พี่น้อง KU50 ครับ สำหรับแปลงของผมนี่ก็คือ KU50 ผมว่ามัน เป็นที่น่าพอใจครับอยู่ครับเบิ้งนี่ เบิ้งช่วงนี้เนาะครับที่ได้ปรับปรุงดินเป็นอย่างดีเนาะครับ หัวมันก็สิ ใหญ่เนาะครับใหญ่ดกเบิ้ง ผมเดี๋ยวพี่น้องเบิ้งชัดๆเนาะครับ หัว KU50 นะครับ กำบ่หุ่มครับพี่น้องกำบ่หุ่ม เงาหนึงนี่ผมว่า10 โลได้อยู่ดอกพี่น้องนะครับ ว่ามันเบิดไห้มากองอยู่หมองนี้หมองเดียวละครับสารอาหาร นี่ แต่ละเงาก็บ่เป็นธรรมดาเนาะครับ ลองเบิ่งนะครับพี่น้องKU50เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่ ผม ปลูกแล้วผมรู้สึกประทับใจเนาะครับ เพราะว่า เพิ่นให้ ผลผลิตที่ดีเนาะครับแล้วก็ เลี้ยงแป้งนี่ก็ไม่ต้องห่วงครับKU50นี่ขึ้นซื้อเรื่องแป้งอยู่แล้วครับผม แป้งนี่จังไดก็ได้อยู่แล้วครับ25บวกอยู่แล้วนะครับ ยิ่งหนาฝนจังสี่เนาะครับ เดือนสิงหากันยานี่ ปกติมันช่วงนี้ สิบ่มีแป้งเนาะครับ เต็มที่ก็20 21ไปนี่เนาะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ ตอบโจทย์เลยครับพี่น้อง25บวกครับรับประกันเลยครับ KU50นะครับงามนะครับพี่น้อง ลองเบิ่งนะครับ สำหรับมันแปลงนี้ก็9 เดือนจะเข้า10 เดือนนะครับ เข้า10 เดือน ก็ได้เวลากู้เนาะครับ เพื่อที่เตรียมดินปลูกในเดือน ตุลาเนาะครับ อีกเดือน2 เดือนทางหน้านี้นะครับ เพราะว่า เขตบ้านผมเป็น มันต้นฝนเนาะเอ้ยมันปลายฝนเนาะครับผม มันปลายฝน ลองเบิ่งนะครับ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ หรือพี่น้องหาบ่ได้ก็คันหาพวงเพชรได้ก็ปลูกพวงเพชรเนาะครับพวงเพชรก็ ให้ผลผลิตต่อไร่สูงคือกันเนาะครับ เพียงแต่ว่าพวงเพชรปริมาณแป้งเพิ่นจะบ่สูงเนาะครับ นะครับปลาหนึ่งพวงเพชรครับ อันนั้นพวงเพชรล้วนๆเนาะครับ อันนี้KU ล้วนๆ KU50นะครับ นี่ครับดกดีคือกันครับพี่น้องดกดีคือกันนะครับ ดกแบบฟันยากเลยล่ะครับผม